เนี่ยฮะผมมาดูสภาพ ตอนนี้ได้เปิดอ่างออกมาแล้ว เห็นสภาพไหมที่มีน้ำอยู่ ดูระบบ valve body ฮะ สมองเกียร์เนี่ย มีแต่น้ำทั้งนั้นเลย ช็อตหมดเนี่ยช็อตทุกอย่างฮะ ตอนนี้ที่ผมเปิดมาผมจะต้องใช้ตัว valve body เดิมอะเดี๋ยวมาดูกันก่อนว่าถอดออกมาแล้วยังจะยังใช้ได้อยู่ไหม ถ้าใช้ไม่ได้นี่ต้องเปลี่ยนแผงใหม่เท่านั้นฮะ เพราะว่าตัวแผงวงจรตัวนี้มันจะลิงก์เข้ากับกล่องเครื่องยนต์ด้านหน้า ถ้ามันไม่รู้จักกันเกียร์ก็จะใช้งานไม่ได้อะเราต้องไปโปรแกรมอีกนะ ตอนนี้ที่ผมพยายามดูก่อนก็คือ ผมจะเลี่ยงการโปรแกรม จะลองทำดูก่อนว่ามัน save ได้ไหม ถ้าแผงเก่าแผงเดิมมันยังใช้งานได้อยู่ก็จะย้ายไปใส่เกียร์ใหม่ฮะแต่ผมดูแล้วน่าจะมีโอกาสน้อยฮะ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีฮะ